ใช่
มึงจ่อ
อีกหมู่หนึ่งนะเจอไว้แต่ยังไม่ได้ขุดนะครับพี่พี เอฟ ซี เพราะดอกมันก็ประมาณนี้เลยนะ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่บน เขานะครับมาหารายได้เสริมนะ หาเห็ดนะครับ ก็ พอได้เหงื่อ เดี๋ยว มันรกนะพี่พี่ป่าซากรกเลยอะ ต้องเดินหาเรื่อยๆนะครับ หารายได้เสริมหน่อย แต่ตอนนี้เนี่ยเหมือน เพื่อนผมจะเจออยู่สองสามดอกนะ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูสักหน่อยว่า มันเยอะแค่ไหนนะครับพี่ๆ แต่ป่าเนี่ยตรงนี้ค่อนข้างที่จะชื้นแล้วเห็ดเนี่ย น่าจะ ออกสวยดอกใหญ่นะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูว่าได้เยอะหรือเปล่านะครับครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ ไม่รู้นะ ว่าเยอะหรือน้อยเดี๋ยวขึ้นไปดูพร้อมๆกัน อะไรเพื่อน
มองเห็นระยะไกล รู้เลยว่าเป็นเห็ดโคน
นี่ เขาคุยแล้วนะ ได้ปะ
ใช่ป่ะ
เออเฮียหอมชิบหายเลยแถวเนี้ย
ไอ้เบิร์ดเจอแล้ววะ
น่าขึ้นเยอะนะ
อืม
ขึ้นหน่อยเดี๋ยว
นี่ดีจัดเลย แต่เห็ดน่าจะมีเยอะ
สวย
อยู่แล้วมันน่าจะไม่แห้งเลย
โห สี่จุกนะครับ พ่อ เนี่ยมาขุดดิ โห
ก็ดีแล้วเห็ดน่าจะขึ้น
นี่
อืม
ไม่แดงด้วยในระบาด ลองเดินดูตรงนู้นเนี่ย มีเหมือนมีรอยเก้งมากินนะ
เดินดูดีๆไม่แน่แม่งอาจมีตูมที่โผล่
แก้ว อยู่ไหน สวยมาก
เต่ามึงอะ
กูปล่อยไปแล้ว นี้พวกผมก็เจอเพิ่มอีกแล้วนะครับ พี่สาวผมเจอแล้วนะ โอ้ย กว่าจะหาเห็ดได้แต่ละ ดอกเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับพี่ๆแล้วผมเดินมาก็ไม่ใช่เขาลูกเดียวแล้วด้วย เดี๋ยวไปดูหน้าตาเห็ดหน่อย แก้ว เยอะป่ะ กระจุกเดียว บานละ อุ้ย พวกมันอยู่แถวนี้แล้วมั้ง
คนพูดแบบข้างล่างไปจุด
นี่ คนเหยียบด้วย นี่นะครับ ขอย้ายคุยกันนะครับ หน่อยเดียว หน่อยเดียว คุยแค่พอกินนะทุกคนนี่ไม่ถึงลา
เอออันนี้อยู่ไหนเหรอกำลังคงคงมี
ไม่เจอเลยหรอพ่อ
เจออืม
โคตรลกอะ
ลองถ้าพายเปิดไหนเปิดไหน
เคยบอกบ่
可以可以把俺喝个公样了，可以把他三样，有没有？
ของเหรอ
โอ้โห
ปิดเลยนะ
ไม่ต้องคุยกัน
ห้องเฮ็ดแต่
ลองเดินดูท่านะตรงนี้มีน้อยเดี๋ยวไม่ใช่หรอกมั้ง
โอ้หอม
ของผมแม่งเดินโคตร
ไปไหนมานะมาห้องใต้เดินเอาวงหาดูวงหาดูนั่นเลยเดี๋ยววงคู่อ่ะ น่ะ นี่ยังเด้อ น้อยเดียวเหรอ ไอ้ทำไมตรงนี้ห้องเฮ็ดด้วย
นี่ทุกคน
ห้อง
ไอ้บาสก็ขยันเรียกด้วยนะ
ไอ้เหี้ยมันก็ไม่หาเห็ดด้วยนะมันหาแต่ทางจัด
โคตรขยันเรียกอ่ะ อืม นี่นะผลประกอบการหมู่นี้ เก็บเห็ดแก้ว ลุยครับ ทีมงานผมเจออีกแล้วนะครับ ก็อะไรวะ เฮ้ยเนี่ย เจอเลย เบิร์ด เนี่ย เนี่ย ไหนอีกพอ
เฮีย当我喝不会。
โอเคทุกคน พูดให้ก่อน น่ะ
嗯。
เจอป่ะ เรียบร้อยมั้ง ปึ๊กเลย
เมื่อคืน
看过看，
เมื่อคืนพ่อผมก็มาคุ้นนะตรงเนี้ย นี่ก็
嗯，ดูดู
มาซ้ำตอนเช้าอีกทีนึง
你是哪里哇？
เบอร์นั่นแหละ
คิวคิวที่ท้องดิ
อ๋ออย่าคือว่าอีมาหรอ
คิว
เนี่ยทุกคน ก็ตรงเมื่อกี้อีก เอาไปจัดการดิ เร็ว
อ๋อรู้ดังเนาะ
จะมาดูครับ
จะเอาสั้นหรือจะเอายาว
เอายาวครับแต่ว่าไม่ถึงหลัง
พอแล้วมั้ง
ขุดอนุรักษ์อะขุดยังไงก็ได้ อืม
หักเชื่อป่ะ
ก็มึงทำอ่ะ มีอีกสี่ดอกนะครับ
เจ็ดดอก
ทุกคนอาจจะเจอแค่สามดอกแต่ผมเจอสี่ดอกนะ
เจ็ดดอก อยู่ในดินนี้
นี่นะ เอาแล้วนะครับ
ขุดดีหรือจะขุดไม่ดี
ไม่ดีโดนเตะครับ
ไม่รู้หายแล้วกัน
อย่าไปคุยอันนี้ดิ
เอาละ
อืม
จวงนะ ขุดละ ปัง
อันเดอ
อันนี้เห็ด มันมีชื่อเรียกนะทุกคนแต่ละดอกมันมีชนิดของเห็ดนะครับ
อืม
อันนี้เห็ดตะขอนะครับเห็ดตะขอเบ็ด เดี๋ยวเรามาเจอเห็ดคันเบ็ดกันนะ เดี๋ยวมาดูเห็ดคันเบ็ด เดี๋ยวไปถึงหลัง
อุ้ย โอ้ย
โอ้ย อันนี้เขาเรียกว่าขุดเห็ดโง่นะขุดเห็ดไม่อนุรักษ์ มันจะกินครั้งเดียว
ไอ้เลยไอ้ยาตาบงลองที
嗯，
เอ้ยเอาเคยไปบ่เด้อ อืม
ฮัลโหล
เหนื่อยท่อ
เนี่ยมันจะคุยไอ้ไอ้เคอร์คุยนั่นแหละ
เออ
ยังยังยัง
มุกเลย
นู่นแล้วท่องเป้น่ะ
嗯嗯。
คุณจะใส่เคอร์คุยน่ะแล้วท่องเป้น่ะ แล้วท่องเป้
มันเจอแล้วก็
มึงโจเดิมนะมึงโจโอะแน่แน่
我就不那么多了。
ถ้าเดิมไปมึงโจไม่จะไปแล้ว
อืม เรียกขี้แก้ว
อืม เออขี่อายุนะเปิ้ลหรอวะ นี่ อันนี้เขาเรียกว่า เห็ดคันเบ็ดนะครับ ไม่มีแล้ว
ครั้งแรกตรงนี้ก็มีไม่กี่ดอก
อืม
ใส่ใส่ใส่
มึงเจอไหนแล้วอังเคิลเพลาอยู่แหละ
อามาสาก็เพลย
เอ
เอ้ย้ไอ้บาส
ย
อือหือหลายๆลุ่มนี้น่าจะโดนเตะห้องแท้นะทุกคน นี่เขาเรียกว่าทองคำ ใต้ดินนะครับ รู้ได้มาวะ อยู่นั่นแหละอีกโลเวอร์คูก็ มึงช่วยนะโอใส่กูจ้องเลยเว้ย
ตามที่ลูกคน
ช่วยเราใส่เลย
ไปนะ หนึ่ง สองดอก หมดแล้ว
เอาเร็วๆ
เอาละ
อืม
เอาละ
เดี๋ยวถึงหลังมันนะ อืม ตีเนอะ
ปิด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 
นี่ตาใช่
อันนี้อะไรวะ
เห็ดคันเบ็ด เอาเคยไว้ต้องเปียว
เยอะแล้วเมนเนี่ยเพอ อันนี้ อันนี้ไว้
อืมอืมได้ได้
ปืนไอ้บ้า นี่ปืน นั่นแหละ
ไอ้เหลือไอ้เหลือก็แล้วบุคคลนั้น
อ๋อเริ่มบ่มีเคย
ไปครับทุกคน
ไปนะ
ลุยกันต่อ พอเจออีกแล้ว ไหนพอ น่ะ
ยังยัง
โอ้โห กระจกเดียวล่ะ
อืมจะมาขึ้นมั้ง
ทุกคน นี่ อ๋อพอดอกหลุดแล้วโอ้ยเต็มเลยดู นี่ โอเคเดี๋ยวผมไปดูอีกหมู่นึงก่อน อีกแล้วนะครับ แก้ว แก้ว โอ้แก้วเงียบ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 
มาได้เบิร์ดได้บาทคอ
เงียบเงียบ
เดี๋ยวไปตามหายาแป๊บ เออ
เบาๆไอ้ควาย
ดูดินะ เออแยกกันห้าหนูห้าคู่ไอ้เบิร์ด
โอ้โห
ดูดิ โคตรสะใจอ่ะ
ไหนแกแล้วไป นี่นะครับ
มาไวก็กูอีกเหรอวะ
ฮะ
นี่นะครับทุกคน นี่นะ
ไหน
ได้แล้ว
แค่เนี้ย นู่น ก็น่ะแค่เนี้ย
เออ
เดี๋ยวคุณให้ก่อน
นี่นะทุกคนเราจะ เริ่ม ขุดกันละ
ยาวๆเลย
มันยาวมาก อืม นี่นะครับ
หมุนรอบดิหมุนให้รอบอะ
ปีหน้าก็ยังมาขุดได้นะแบบนี้
เฮ้ยอ่ะ
นี่นะครับทุกคน เต็มเลยนะหัวเสมอดินเลยนะ
นี่จ้วงมาแล้ว
นี่นะครับ
เบยอ่ะ เนี่ยผมเจอเองแล้วนะ
ป๊าป๊าฉลาด
นี่ไปรับล้านมา มานี่เจอเห็ดแล้วกลายมาทางนี้แล้วเดี๋ยวเยี่ยมเห็ดนะ ได้อยู่
หัวพา
ไม่ ตูม
ป๊าป๊าหนูครับ
เออมาดูดิกูก็ให้กูดูยังไม่หมด แก้วมาดิ
เป็นเจ็ด ขวบ แม่แก้วมาแล้วอย่าลีลา แน่นอนลูกก็ขโมยเห็ดนะ แกแม่โมขโมยเลย ตอนแม่แก้วขโมย มาลีลาคุณลูกโคตรแล้ว พ่ออย่าบอกใครนะบอกใครนี่พ่อโดนแย่งเหมือนมันสุก แต่
อืม
แม่แก้วเป็น ปะผาหนูพาด
เออ อยู่บนนี้
บนยอดเขาที่มีพาดอะใช่ป่ะฮะ ที่ดีดีพาดเฮ้ย ป๊าป๊ายังคุณเห็นเร็วลูกก็เดิน ป๊าป๊าก็เดินต่ออีกป่ะ ป๊าป๊าก็มาป้านี้ดินะ
นี่นะนี่นี่
พอป๊าป๊าก็ขึ้นเข้าบนนั้นป่ะ
ขึ้นไปถึงนู่นเลยนะครับนั่นนะ บนนู้นอีกไม่รู้ข้างบนมีอีกหรือเปล่านะทุกคน
ป๊าป๊าดูดิ
เดี๋ยวขออนุญาตหาก่อน
นี่นะทุกคน
เลิฟระวัง
เจอเพิ่มอีกแล้วนะครับ
มึงก็ใส่ของมึงดิ
ยังไม่เจอแต่เล็กเลย
ตอนนี้อยู่นั่นน่ะ
มึงก็ใส่กระเป๋ามึงดิเหรอ
พี่เลิฟ
อ๋อใครเยี่ยมเห็ด
น่ะไอ้แก้วไง
เออนั่นน่ะกูนี่แหละ
โหนี่อีกนะไม่รู้ว่ามีอีกหรือเปล่าเพราะว่าบริเวณนี้น่าจะเห็ดทั้งนั้น
หนู
ขออนุญาตดูก่อนนะ
ป๊าป๊าที่หนูบอกว่าตรงนี้แหละ
ในนะครับผลประกอบการหมู่นี้นะครับ
มอเตอร์ไซค์ขึ้นสูงมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ได้มาแข่งเลยมอเตอร์ไซค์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 แข่งเร็วมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซ
เบิร์ด หมู่นี้นะครับพี่ๆ
ค์ ฮะ
ขออนุญาตลุยต่อกัน
ฮะ ฮะครับ
เอ้ย
นะครับ
ยังไงอยู่ ด้านอะไร
แถวไปนู่นเป็นยังไงมัน
นู้นอีกนะเจอปลาเต็มเลย
แถวไปเลย ถ่ายไปได้ ไปช่องมีตรงนั้นก็มีนะ
นู้นอีกเจอไหมครับเต็มเลยนะครับนู้นอีกนะ นู่นนู่นข้างบนเต็มเลย
ใช่ผม
แถวๆนู้นน่าจะมี
อยู่อยู่บ้ง อยู่บ้ง
อ่าคุณเห็นนะครับ
อ่ะอันนี้ไปเอาที่ไหนมา
อยู่อยู่เดินมา
ได้ไหมครับ
อยู่ได้หรือไม่นะ
แบนตี้ตี้เลยเพราะมึงเหยียบเห็ดอ่ะ
นี่นะครับ
你看看。
เอาแค่พอกินพอ
อืมใช่เราไม่ต้องไปขุดอะไรถึงรัง
กายพี่บาสกินมั้งดิ
啊，在我们就มายังเคยมาเบดาได้
แค่นี้พอพูดถึงกันนะ
อืมพอพอไม่น้อยยาว
我从那两年你有人喏
อันนี้อ๋อนี่กระเป๋าค่ะ
有กระเป๋าพ่ออยู่ตรงไหน
โอ้ทุกคนครับ
กายพี่บาสกินมั้ง
หมู่นี้สวยมากเลยนะ
เอามากาย
พี่แล้ว
อืม
เตรียมพี่แล้ว
เสี่ยมดีอยู่นู่น
บะค้าอยู่ไว้ละบะท่วงเอ่อ
อืม เครื่องพี่
มึงเข้าไปถึงข้างในนู้นยังเหรอ
ไอ้นั่นเลย น่ะ เพิ่งจะเดินมาเนี่ย
อยู่กี่อย่างอยู่อยู่กี่อยู่กี่อยู่กี่
เนี่ยใครไม่รู้เยี่ยมเห็นหัวแตกไปนะ
เนี่ยดูไม่ถึงหลังด้วยกำลังสวยเลย
ใช่
มึงโจ
อืม
มันมีตะเภาแค่ไหนสิวะ เชียนะกูแม่งแสบหมดแล้ว
กี่โมงแล้ววะโอ้เพิ่งสามโมง
พี่โจบาคาเกกระเพยอ่ะเกเซมาเกตเดอร์เข้าหรอ
这光就只要
ป๊าป๊าทำไมป๊าป๊าห้ามเฮ็ดนั้นแบบนี้ไม่กลัวชะลอเหรอ
看用我从这就行了。我们要看我五百个，
ชะลอแปลว่าเป็นพี่ลอกเป็ดอะ
เหรอ
เนี่ยเนี่ย
โอ้เนี่ย หมาเว้ย สะใจชิบหายเลย เฮ็ดนี่ นู่นเฮ็ด
ไม่มีไม่มีห้วยข้าวหมูส่วนพึ่งห้วยข้าวหมูไม่มีเฮ็ด
เออเนี่ย เนี่ย
เนี่ยดูให้ไล่
นะ
นู่น
ดู
ใช่ครับ
ยาวไปยันนู่น
ส่วนพึ่งห้วยข้าวหมูไม่มีเฮ็ดพวกแม่งลอก โอ้
ดู นี่
น้อยเยอะเลย
โอ้ยมันก็เจอ
พวกลอกให้มาหาโอ้โหเดินเหนื่อยเลย
มันก็เจอมู่นึง
ไม่มีอะเฮ็ด
我看不我这，
มันเจอมู่นึงเหมือนกันนี่ แล้วก็ในกระเป๋านี้
那他没个，但是你，嗯。
อืม
โอ้มึงเลิกงานแล้วรีบกลับมาจะมาซ่องต่อ
นี่ ดอกกำลังสวยเลยนะพี่พี่พี่ เอฟ ซี ครับ ต้องแควดูดีๆนะเดี๋ยวเรานั่งทับเห็ดนะเพื่อนนะ
โหกับ กำลังขึ้นเลยมาเว้ย เลิก
ใช่
มาเว้ย
อุ้ยเกือบโดน
กูยังไม่รู้เลย ดูดินะ เนี่ยมึงดูคนแค้มือ คนแค้มือแตกแล้ว นู่น
เพราะ
คนแคะรีบไปรับเด็กนักเรียน
เพราะเย็นทุ่ง เอาทุ่งในกระเป๋า
แค่นี้แหละแม่กูหมดละ
รีบก็มาหาเห็ดนะ
ทุ่งห่อหน่อไม้เราก็ดูดเลย
อันอันนี้ไอ้เลือจะทำเองไอ้นั่นบ่ฮะ
เลิฟดูให้กูอีกแล้วนึงนะ
ส่งเห็ดได้แล้วมั้งเดี๋ยวราคาตกตอนเย็นอ่ะ
เดี๋ยวอายุก็มาแทนนะครับ
เอายังไงล่ะ
ตอนนี้ส่งไม่ได้
โอ้
ตอนนี้ส่งไม่ได้
ส่งไม่ได้ต้องกลับไปจีนแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้
ตอนนี้ตกอยู่แล้ว อืม ตอนนี้ตกอยู่แล้ว ครับ
ลุงมาดูมู่ข้างไอ้เลิฟดิ
กูพลู
กูเพียงแค่นี้ก็มึงยังคุยกันก็
หาลุงชาเจออีกแล้วล่ะ เอากูก็เดินเลยเฮ็ดหมาอีกแล้วดูดิ น่ะกูเดินมานั่นน่ะ อย่าเดินมาตรงนั้นแหละตรงนั้นเลยพี่แก้วอย่าเดินมาเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ใช่เหรอหมูใหญ่เหรอ อ๋อ ค้างหินใช่ป่ะลุงชา อ๋อ โคตรบ้านนะกูไปขุดเมื่อกี้เนี่ย
กี่ดอก
สามสี่ดอกเอง
อืม
เออจะดูใครด้วย
กูนึกว่ามันมีแค่นั้นนะ
ไหนอ่ะ
โอ้
เบอร์ด้วยนี่
ประมาณสามโลลุงชาบอก
และอุ้มเบอร์ด้วย
นี่ทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตขุดที่เดียวก่อนนะครับเดี๋ยวจะคลิปจะยาวเกินโอเค
โอ้แต่เราผ่านทุกผ่านล่างเนาะ
และสองพันอะ
อันนี้อันนี้คือหมู่เมื่อกี้ล่าสุดเลยใช่ป่ะ ที่ขุดเวิร์กนี้นะทุกคน
ใช่
ป๊าป๊ายังไม่ได้ถ่ายคลิปหนูเลยนะ
แล้วก็ไอ้ที่เลื่อนนี้ก็ เวิร์กอื่นนะครับ โอเค
นี่นะ
ไป
แต่ไม่อยากจะโชว์แล้ว
มึงจะห้ามไหนไหน
นี่นะครับทุกคน ยามค่ำคืน แสนราตรี เยอะอยู่นะครับ แล้วก็ท่านไหนอีกพอ นี่กระจุกกระจุกแถวแถวหนูน่าจะมีนะครับ
朋友，我想你们讲的有
เดี๋ยวขอย้ายขุดหมู่นี้ก่อนทุกคน นี่นะครับทุกคนขุดเสร็จแล้วนะ ได้เยอะอยู่นะครับ ก็ประมาณสามโลได้นะกระจุกนี้ เยอะมากนะครับ เดี๋ยว ไปขุดกันต่อที่อีกหมู่หนึ่งนะ เจอไว้แต่ยังไม่ได้ขุดนะครับพี่พี เอฟ ซี เพราะดอกมันก็ประมาณนี้เลยนะ
哎，这里来了嘛，不是朋友他们说话，
我过那个
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไป
啊个
啊？
หากันต่อนะครับ
太去哟。
ไปครับ